มื้อนี้ตื่นแต่เช้า เดินสำรวจบริเวณบ้าน ลมพัดเย็นสบาย เห็นวิวยอดหญ้าปะทะลมอย่างสวยเลย ก็อดที่จะถ่ายคลิปให้พี่น้องฟังบ่ได้ ได้นั่งชมวิวหน่อยนึงก็ต้องไปทำหน้าที่แม่ครัวจ้า หุงหุงหุงข้าวเลยจ้า นี่แหละค่ะสูตรหุงข้าวให้แซ่บนัวนะคะ ของบ้านสวนลุงมน เราหุงข้าวเจ้านะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไป เอานิ้วจิ้มวัดหนึ่งข้อเดียวนะคะ แล้วก็นำไปเสียบปลั๊กนะคะ อย่าลืมกดน้ำเด้อพี่น้องจ๋า เราเน่ะลืมกดบ่อยมาก ระหว่างรอให้ข้าวสุกนะคะ ก็ยังไม่มีเมนูในใจนะคะ ก็เลยทำความสะอาดเตากงเตาแก๊สนะคะ ทำความสะอาดที่เตาอะไรเงี้ยก่อนนะคะ ก็ต้องทำไว้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานทอดหมูแล้วน้ำมันกระเด็น เดี๋ยวยามเวลาถ่ายคลิปเพิ่นสิท้วงว่า อุ้ยเตาแม่ค้าเตาแม่บ้านคือสกปรกแท้น้อ เขาก็เลยต้องเฮ็ดไว้เลยเนาะค่ะ จากนั้นเราก็คิดเมนูได้ว่าเราจะกินอีหยังดี ตู้ของเรานะคะมีปลาทับทิมอยู่สองตัว ก็เลยจัดเมนูต้มยำปลาทับทิมจ้า ดีว่ามีวัตถุดิบในครัว พร้อมนะคะ พร้อมทั้งมะเขือเทศก็สุกแล้วพี่น้องจ้า ก็ทำการขอดเกล็ดนะคะ ทำความสะอาดปลาให้เรียบร้อยแล้วก็หั่นชิ้นเนาะค่ะ จริงๆแล้วเรื่องทำปลาทำอะไรนะเราก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าก็หัดเอาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่พอออกเรือนมานี่แหละค่ะ ได้หัดทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคั่วปลาเกล็ดปลานะคะ หรือว่าผ่า อ่า ที่เป็นแผลปลานะคะ ทำแดดดงแดดเดียวอะไรเงี้ย ก็หัดทำจนได้นะคะ นี่แหละความเป็นครอบครัวนะคะ มันบังคับให้เราทำเป็นทุกอย่างทุกอันจริงๆค่ะ ก็ถือว่าโชคดีหน่อยนะคะ ที่เกิดมาในครอบครัวที่ว่าเราได้ทำได้เห็นพ่อแม่ทำอันนั้นอันนี้ทุกอย่างทุกสิ่งเราก็สังเกตมานะคะ แล้วก็หัดทำนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่เมื่อวันหนึ่งที่เรามาลงมือทำด้วยตัวเอง เราจะนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆว่าเราเคยเห็นแม่เราทำแบบนี้นะ เราเคยเห็นพ่อเราทำแบบนี้นะ นี่แหละจ้ะก็ขอบคุณนะคะ อาชีพของพ่อของแม่นะคะ ขอบคุณพ่อแม่ที่ได้สอนเรามาในวิถีชีวิตแบบนี้ ทำให้เราสามารถทำเป็นนะคะ เมื่อเรามีครอบครัวเป็นของตัวเอง นี่แหละจ้าวิถีชีวิตของคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะปลาทับทิมเราก็สองตัวนะคะ เราก็จะสับในการต้มทั้งหมดเลยค่ะ สับชิ้นใหญ่ๆสักน้อย เพราะว่าเวลามันต้มออกมาสุกแล้วมันจะได้เนื้อไม่เละเนาะค่ะ การต้มแล้วก็สิไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ ก็จะใส่เป็นใบตะไคร้มะกรูดนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก ซึ่งเราก็จะเก็บเอาหลังบ้าน แล้วก็ในสวนของเราที่มีนะคะ ใบมะกรูดอันนี้ก็หอมหอมเลยพี่น้องจ๋า จากนั้นเราก็จะเดินไปเก็บตะไคร้กับใบแมงลักนะคะ ตะไคร้กับใบแมงลักก็กำลังงามงาม แต่มื้อนี้เราก็จะเก็บแค่พอทานนะคะ เอาไปใส่ต้มปลาหอมหอมเลยค่ะพี่น้องจ๋า ตะไคร้กับใบแมงลักเนี่ยเข้ากันเด้กับไปต้มปลาเด้อลองดูค่ะเด้อ สะออนใบแมงลักงามน่าอยากเก็บไปกินกับขนมจีนเนี่ยค่ะ ก็สะออนมันงามๆเด็ดไปหลายๆใส่ต้มพอได้กินหลายๆเลยบัดนี้ จากนั้นมาเราก็มาเด็ดมะเขือเทศ ค่อยๆเด็ดเด้อจ้ะ ย้านมันหล่นมันก็ร่วงจนได้ลูกหนึ่ง บัดนี้เราก็สิมาใส่ต้มเลยค่ะ ได้สามหน่วยก็พอละ แล้วก็มาต้มกันเลยจ้า นี่แหละค่ะ เครื่องต้มยำเราก็ใส่ตามนี่แหละค่ะ บุบตะไคร้ ต้นหอมกระเทียม หัวหอมกระเทียมนะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ หัวข่า อะไรเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักชีลาวด้วยนะคะ ที่เราเก็บมือนั่นนะคะ ที่เราถอนวัชพืชน่ะ เราใส่ทั้งก้านทั้งต้นเลยนะคะ เพื่อให้มันหอมเนาะ เพราะว่าเราไม่มีผักชีไทย เนี่ยเห็นไหมคะ ข้าวของเราสวยงามสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คนออกมาให้ดูเรียบร้อยเลย สุกทุกเม็ดนะคะ แกงเราก็ได้ที่แล้วชิมรสชาติได้เรียบร้อย แล้วก็สิตักใส่ถ้วยใส่ชาม อันนี้ก็สิพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ก็เตรียมเรียกลุงมนล้างมงล้างมือ ล้างมือล้างไม้นะคะ เตรียมเพื่อที่จะมากินข้าวให้เรียบร้อย มารอลุ้นกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าว่าหน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดน้อ แต่เราก็ภูมิใจนะคะ ต้มยำทำแกงของเรามีผักมีหยังในรั้วในสวนเราเนาะได้ใส่ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยจ้า หน้าตาต้มยำปลาทับทิมของเรานะคะ สีสันแบบนี้นะคะ แต่ว่าจวด